ซื้อขายพันธบัตรหุ้นกู้ผ่านตลาดตราสารหนี้ BEX ต้องทำอย่างไร
อืม ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะต้องไปที่ตลาดตราสารหนี้เลย ใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าจะให้เดาก็ต้องเป็นที่ตลาดตราสารหนี้ BEX สิคะ
โทรสั่งโบรกเกอร์เหมือนซื้อขายหุ้นหรือเปล่าคะ
ทุกท่านสามารถซื้อขายพันธบัตรหุ้นกู้และตั๋วเงินคลังผ่านตลาดตราสารหนี้ BEX ได้ด้วยวิธีง่ายๆเพียงสามขั้นตอน เริ่มจาก ติดต่อกับโบรกเกอร์เพื่อเปิดบัญชีซื้อขายตราสารหนี้ อย่าลืมนำบัตรประชาชนและสมุดบัญชีเงินฝากไปด้วยเพื่อเปิดบัญชีไว้สำหรับรับดอกเบี้ยในแต่ละงวด เมื่อต้องการซื้อขายพันธบัตรก็เพียงสั่งซื้อหรือสั่งขายผ่านโบรกเกอร์ที่เปิดบัญชีไว้และเมื่อคำสั่งซื้อหรือขายได้รับการจับคู่เรียบร้อยแล้วการชำระราคาและส่งมอบตราสารหนี้จะทำกันหลังจากวันที่ซื้อขายสองวันหรือที่เรียกว่า ที บวกสอง ด้วยกลไกการซื้อขายที่ทันสมัยระบบชำระราคาและส่งมอบที่เชื่อถือได้ทำให้ตลาดตราสารหนี้ BEX เป็นตลาดรองเพื่อการซื้อขายตราสารหนี้ทุกประเภทที่สมบูรณ์แบบที่สุดของไทย